สอนรับผลเสือถาวรและผลโมจิฟรีเว็บ Blox fruist-zone เข้าร่วมกิจกรรมได้ที่เพจร้านเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสุ่มผลเสือให้ดูก่อนนะครับ ว่าเว็บนี้แจกจริงไหมครับ กดไปที่เติมเงินนะครับ แล้วก็สร้างซองอังเปาครับ ใครเติมไม่เป็นกดตรงนี้นะครับ มาสุ่มผลเสือครั้งละเก้าเครดิตเท่านั้นนะครับ ซื้อสินค้าเลยครับ เอาเกลือเฉยเลยครับ แล้วดูรอบสองนะครับ เอาเกลืออีกแล้วครับ ซื้ออีกรอบแล้วกัน โอเคครับ ได้แล้วครับของรางวัลนะครับ รหัสก็มาแล้วนะครับ ได้ไวมากเลยครับ นี่คือ ไอ ดี ที่เราได้มานะครับ เป็นผลเสือ skill ครบนะครับ มีดาบคู่หมัดครบด้วยครับ คุ้มที่สุดแล้วครับร้านนี้ครับ ใครอยากสุ่มตามแค่ครั้งละเก้าบาทเท่านั้นครับ เข้าลิงก์ใต้คลิปเลยครับ เว็บ Blox fruist-zone เท่านั้นนะครับ
ก็ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง EDL Gamer ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Blox fruit นะครับ วันนี้พี่ก็มี ไอ ดี ฝากแจกมาแจกเพื่อนๆนะครับ เป็น ไอ ดี Level แปดร้อยนะครับ แล้วก็จะมีดาบ ไลท์ไซเบอร์ นะครับ ก็โหดอยู่นะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ โอเคครับ แต่ก่อนอื่นเลยที่พี่จะแจกก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งของช่องนี้ด้วยนะครับ พี่ทำการแจกทุกวันเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับ พี่จะอัพคลิปวันละหนึ่งถึงสองคลิปเท่านั้นนะครับ คนที่ติดตามพี่ไว้แล้วก็จะรู้ๆนะครับว่าเวลาพี่แจกครับพี่จะลงแจกรหัสไหนนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ฝากแจกของพี่คนนี้ครับ เขาก็เอามาแจกสอง ไอ ดี นะครับสำหรับเกม Blox fruit นะครับ ก็ขอบคุณที่นำ ไอ ดี โหดๆมาแบ่งปันกันเล่นนะครับ
ตอนนี้ช่องพี่ก็จะใกล้ เจ็ดพัน Subscriber แล้วครับ ก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปกด Subscriber ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการแจกรหัสให้พี่ต่อไปนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็น ไอ ดี ฝากแจกนะครับ ก็ใครที่ได้ไปอย่าลืมรายงานตัวด้วยนะครับ เวลาได้ไปแล้วไม่รายงานตัวนะครับ เขาจะบอกว่าผมแจกไม่จริงแจกทิปนะครับ ซึ่งผมโดนว่าเยอะมากเลยนะครับ โอเคครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยครับ อย่าลืมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก พี่จะทิ้งรหัสไว้ให้ในคลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับเดี๋ยวจะมีอีก ไอ ดี หนึ่งลงนะครับ วันเดียวกันเลยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ